เอาละครับ เซียนดาวกำลังจะลงทำหมายแล้วครับ นี่ จอด จอด จอด
เฮ้ย กูบอกก่อน
จอด ติดเหลือง ติดเหลืองก็ตูดด้วยเหรอวะ
โอ้ย นั่นด่าง
เซียนเซฟว่าไง ผ่านไหมเซียนเซฟ ไม่ผ่าน เอาละครับ โดดเลย โดด โดด นะครับ
เอาตรงไหน
นี่ เดินนะ
ตรงนี้เลยนะ
เก่งไง นี่ ตาสวย ตาสวย
นี่ คนเก่าอยู่
เก็บก่อนนะเนาะ ชูครับ เออ เออ ชู
เดี๋ยวเอาแว่นดำน้ำมาให้ไหม
เนี่ยมีแว่นนี่ดีวะ
เออ โอ้ย
ตรงนี้ไม้เก่า ไม้
ต้องลง ลง ลงเร็วๆ ทำหมายครับ ทำหมาย
ตรงนี้เลย
ตรงนี้นะครับ
โอ้ย นี่ มาใกล้กูเถอะ
ทำหมายครับ เซียนดาว เซียนดาวหมายแตก
มึงอะเลือกดีแล้ว
นะครับ นี่
เก็บขึ้นมาเลยนี่นะ ยื่นให้
เอาไว้ทำรัก เดี๋ยวพอค่อยมีรักแหล่งอยู่
ใส่รองเท้าลงด้วย ใส่รองเท้าลงด้วย
กำตรงไหนวะ ว่าตรงนี้เลยกำ
นี่
หมายเด็ด หมายเด็ดครับ
มาอย่างไร เออ ไว้ข้างๆ เลย
เออ เออ แปะ แปะ
ตื่นหมด
เออ แปะฟังไว้ แปะฟังไว้
นี่กำมันอยู่ตรงนี้ นี่กำเก่ามัน
เออ เอาไว้ทางข้าง
นี่ อันนี้เซียนใหญ่กับเซียนเซฟเป็นคนชี้เป้า เออ
ไม่นะ
ไม่
ข้างล่างเขียน
น้าบอยมากกว่า
นี่ครับ เซียนเซฟทำไว้ให้เซียนเซฟตกใช่ไหม
หาย
หาย อันนี้บ้านผมเขาเรียกว่าชะมุดน้ำครับ
ตาย
ชะมุด ชะมุด เด้อ นี่โผ
ไปหา
ทำไม้ครับ ไม้ ไม้ เซียนดาวไม้แตกครับ นู่นไล่คนกลางมองไปนู่นแล้ว
อยู่ที่มาฟ้า
ไฟอยู่ไหนอะ
หมายเด็ดครับ หมายเด็ด
หายแล้ว
หายอีกแล้ว
หายอยู่นู่น
โอ้ ชะมุดได้นานเว้ย
แม่ ลึกไปนั่นนี่ ท่วมหัวไม่
นี่ครับ ไม้นี่ได้แน่นอน
เดี๋ยวยาพันคอ